สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ลีกใหญ่กลับมาเตะครับชอบเชียร์บอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์ตัวเนี้ยสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงสนใจเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะครับทำงานยังไงใช้งานยังไงไม่ยากเลยนะฮะเราจะไปที่ทีเด็ดแล้วนะครับกันโชซีรีอานะครับลาซิโอเปิดบ้านพบ AC มิลานต้องบอกว่า AC มิลานปีนี้เล่นดีนะอันดับ2ตารางคะแนนเลยส่วนลาซิโอก็กำลังดีขึ้นมานะครับอยู่อันดับ6นะโอเคมา6เกมหลังล่าสุดเจอกันมาแล้วนะครับเป็น AC มิลานเหนือกว่า6เกมหลังมิลานไม่ชนะถึง5ลาซิโอชนะเกมเดียวนะ ลาซิโอนะต้องจูแล้วนะ หรือว่าเป็นของชอบ AC มิลานแพ้ทางนะ10เกมหลังล่าสุดลาซิโอเย่าเยือนแพ้ไป3เสมอ1ชนะ6ฟอร์มใช้ได้นะแล้วก็บวกไป4เสียไป4 50 50ส่วนลาซิโอในบ้าน10เกมหลังล่าสุดนี่ก็แพ้เกมเดียวเท่านั้นครับเหนียวแน่นนะแพ้ยากเสมอไป3ชนะถึง6เกมนะอัตราการบวกในบ้านดีเสียไป4เสมอ1ชนะ5นะครับเปอร์เซ็นต์การบวกเกิน 50% อยู่นะเชียร์ได้ลาซิโอ เอซีมิลานฟอร์ม10เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนชนะ2เกมเท่านั้นเสมอ4แล้วก็แพ้4โดยรวมช่วงหลังเล่นไม่ดีเลยว่ะเอซีมิลานนี่ไง10เกมหลังล่าสุดอ่ะบวกไปเกมเดียวเสียไป9เกมอ่ะเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยมากเอซีมิลานนะบวก 10% อ่ะเย่าเยือนอ่ะเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดเอซีมิลานชนะ4เสมอ2แพ้4เกมเยือนก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้แต่บวกไม่ดีเลยบวกไป2เกมเสมอ1แล้วก็เสียไปถึง7เกมนะโอ้เป็นตัวเลขที่ไม่ดีเลยสำหรับเอซีมิลานนะทั้งเย่าเยือนทั้งเกมเยือนช่วงหลังเนี่ยนะครับผมมองว่าลาซิโอเชียร์ได้นะเช็คราคากัน ราคามิลานต่อปปลาซิโอน่าเชียร์มากเลยวันนี้ ราคาปปได้เต็มนะครับรองได้ 1.78 แล้วก็ถ้าราคาเสมอเอซีมิลาน 1.83 แล้วก็ลาซิโอ 2.11 ผมมองว่าเราเล่นราคารองปปได้เปรียบเยอะเลยนะฮะมีโอกาสจบเสมอด้วยนะครับเอซีมิลานช่วงหลังฟอร์มไม่ดีฟอร์ม drop ลงเยอะนะฮะผมว่าลาซิโอกำลังมีความมั่นใจนะท่านเก็บชัยได้ด้วยซ้ำไปนะเต็มที่เสมอรับทรัพย์เลยก็ได้ครับอยู่ลาซิโอรองปปเต็มที่เสมอฮะ ส่วนคู่ที่2จะไปที่ลีกวันอังกฤษนะเป็นโบตันเปิดบ้านพบฟอเรสต์กรีนนะโบตันปีนี้นะอยู่อันดับ5บนตารางคะแนนของลีกวันนะครับฟอเรสต์กรีนปีนี้ฟอร์มไม่ดีเลยอยู่อันดับที่24นะราคาก็เลยเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกควบนะครับเจอกันมา3เกมหลังสุดค่อนข้างจืดชืดนะ 1-0 3 เกมเลยแต่ก็ฟอเรสต์กรีนทีมเยือนดีกว่าด้วยซ้ำไปครับโบตันชนะเกมเดียวเกมเยือนนะ 1-0 1-0 กดสกอร์ต่ำได้ถ้าออกแบบนี้แต่ไม่แน่นะวันนี้นะอันดับคะแนนมาต่างกันเยอะนะครับมีสิทธิ์ที่จะยิงสกอร์สูงเหมือนกัน10 เกมหลังล่าสุดโบตันฟอร์มดีจริงไหมเย่าเยือน10 เกมหลังแพ้ไป2เท่านั้นครับเสมอ3ชนะไป5โดยรวมก็ยังบวกดีครับบวกเต็มๆไป5เกมเสมอ1เสียไปประมาณ3เกมโดนหาร1นะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงอยู่ โบตันในบ้าน10เกมหลังล่าสุดโอ้โหแพ้2เกมก่อนหน้านู้นเลย8เกมหลังไม่แพ้ใครครับเสมอ3และชนะถึง5เกมโดยรวมบวกดีด้วยบวกไป5เจ้า1เสียไป4เองอะเปอร์เซ็นต์การบวกโบตันใช้ได้นะครับน่าเชียร์เลย มาดูทีมเยือนกันหน่อยฟอเรสต์กรีนนะ10เกมหลังล่าสุดก่อนหน้านี้เล่นดีอยู่นะครับ3เกมแรกชนะนะแต่7เกมหลังล่าสุดเก็บชัยไม่ได้เลยเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมนะอัตราการบวกตามฟอร์มเลยบวกไป3เสียไป7เปอร์เซ็นต์การบวก 30% นะเปอร์เซ็นต์เสียถึง70นะ ไม่ค่อยดีนะฮะส่วนฟอเรสต์กรีนนะฮะเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดนี่ก็ชนะเกมเดียวเสมอ4แพ้ไป5ฟอร์มไม่ดีนะแต่เกมเยือนบางทีมันต่อเขาต่อฟอเรสต์กรีนเยอะนะฟอเรสต์กรีนกลับมาบวกเกมเยือนว่ะบวกไป5เสีย5นะก็ถือว่า 50-50 นะแต่ดูโดยรวมแล้ว10เกมหลังชนะเกมเดียวน่าเป็นห่วงเหลือเกินมีโอกาสโดนโบตันวันนี้สูงมากนะลูกหนึ่งต้องมีไหมมาเช็คราคากันเอาราคาตามนี้ก่อนลูกควบโบตันได้ 2.02 เลยนะได้เต็มนะฮะถ้าลองฟอเรสต์กรีนได้ 1.82 ลูกควบนะ ถ้าต่อโบตัน1ลูกนะได้ 1.68 ผมว่าราคานี้สวยว่ะมีโอกาสที่ยิง2ลูกด้วยก็จิ้มไว้2ราคาก็ได้ผมมองว่าลูกหนึ่งโบตันน่าเชียร์นะปลอดภัยแล้วลูกหนึ่งวันนี้มีแน่นะลูก2อีกครึ่งหนึ่งก็ได้ครับนะคิดว่าถ้ายิงไวนะแล้วบอลเข้าทางดีๆครับ2ลูกต้องมีวันนี้นะครับจัดโบตันละกันน่าเชียร์กว่านะฮะที่เด็ด2คู่ที่ชอบตามกับได้โปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีฮะ